สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง คิดดี Animal ของเรานะคะ วันนี้เซลอังนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ นั่นก็คือเจ้า GSF หกเก้าสามทับหก ของเรานะคะ ซึ่งเขานะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ปัจจุบันอายุได้ แปด ปีแล้วค่ะ ค่ะ โดยพ่อของเขานะคะก็คือ JADL REY หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ แม่ของเขานะคะก็คือ JADL Galaxy สองห้าหนึ่งทับแปด ค่ะ ค่ะสำหรับคุณสมบัติของเจ้า GSM หกเก้าสาม ของเรานะคะ ก็คือเขานะคะมีน้ำหนักแรกเกิดค่อนข้างต่ำค่ะ เหมาะสำหรับท่านใดที่มีวัวสาวนะคะ หรือว่าวัวที่มีโครงสร้างเล็กนะคะ จะลดปัญหาการคลอดยากได้ ส่วนค่า อี พี ดี ของน้ำนมเขานะคะ อยู่ที่ ห้า ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาให้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวของเขาก็จะเป็นวัวที่เลี้ยงลูกเก่งนั่นเองค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ เราก็มีผลงานลูกให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือลูกของเขานะคะ เป็นลูกที่ให้กับทางณรงค์ชัยฟาร์มของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าลูกของเขานะคะ มีลำตัวค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ smooth กระดูกค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเจ้า GSM หกเก้าสาม นะคะ ก็ได้ให้ลูกกับทางณรงค์ชัยฟาร์มนะคะ มาหลายรุ่นแล้วค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจน้ำเชื้อของเจ้า GSM หกเก้าสาม ของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจคิดดีเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ